นะ
Welcome to P U B G Mobile. I made the top three just now.
หุ่นโคตรเอวบางร่างน้อยเลยตัวนี้แม่งชุดนี้
Good luck, mates.
แท็บมัมมี่ไม่แท็บ
มัมมี่อีกแล้ว <laughs> ตึง ไม่ไม่
ยังไม่เอาเหรอ
ตุกบ้า
I got five eliminations just now.
ไม่เอา อยากตึงตาเล็ก เดี๋ยวก็เอาตาสอง
We will be taking off soon.
โอ้ตุกชิบหาย
Be prepared.
แจกไพ่อูโน่โจ๊กเกอร์แจกไพ่อูโน่
อืม
พรุ่งนี้มีรายการแข่งเว้ยพรุ่งนี้ดูเฟสแคนดีกว่าดูพี่วินดีกว่า
มีดิเหอะ
ไอ้พรุ่งนี้วันพุธเปล่าวะเอ้ยมันแข่งวันไหนวะ
อยู่พี่วินเนี่ย
เอ้ยมันแข่งพฤหัสศุกร์เสาร์นี่หว่า พฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แต่สเปอร์โดนใบใบแดงสองคนเลยนะ
เออ ไอ้เจ้าไอ้ใบไอ้ตัวที่ไอ้ไอ้ตัวที่สองที่โดนเหลืองแดงอ่ะมันรู้ตัวเลยนะมันสไลด์เสร็จมันรู้ตัวมันเข้าบอลแล้วมันรู้ตัวเลยนอนเลย
เยอะ
รับสภาพ
กรรมการมาลุกขึ้นลุกขึ้น
เหมือนกับมี เอาไหม ไม่มี
กรรมการบอกมารับผลแห่งกรรม
อืม กำใดไกลก่อ
อืม
เอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย พอใกล้จะอัพแพดใหม่เนี่ยเอาใหญ่เลยนะ
รอนิดนึง
เล่นสองสี่ดีกว่าเว้ยวันเกมวันนี้ เจอสองสี่บอกหน่อยนะ
โอเค
เล่นสไนเหรอ
อืมอยากเล่น อยากเล่นเฉยๆอะได้ยิงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่อยากเล่น
เล่นเจโรไหม
เล่น ผมเปิดใจโรตลอด
ตั้งในนั้นเท่าไหร่สไนคูณหกคูณแปด
เอ่อตั้งเท่า
เลย
ตั้งเท่าตอนดึงสโคปเลยผมอะ ดึงเท่าไหร่ก็จะให้ความไวเท่ากันอะเออ
เออนะ
ขี้เกียจมา
อืม
จำความรู้สึก เล่นได้ก็ได้เล่นไม่ได้ก็ก็ต้องเล่นให้ได้
อืม
<laughs> เอ๊ะเอโฟไปไหนหมดวะเจอละ
ยังไงก็ต้องได้
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นละอันนี้ ทนาย เฮ้ยอันนี้ไปไหนหมดวะ โอ้ยรถหลังหลังเมืองมีมอไซค์ว่ะ
ผมมีรถคอก
เอารถเข้าไปเลยด้วยกันผมมีมอไซค์
วิ่งสุด วิ่ง วิ่งสุดฟัด
อ๋อผมไปดูไปดูอันนี้แท็บที่แท็บยิงสไนแท็บยิงตัวข้างหลังใช่ไหม
อืม
ผมคิดว่ายิงบอยิงบนมอเตอร์ไซค์ร่วง
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ยิงตัวมันใส่
ผมเลยย้อนอยู่อ๋อไม่ใช่นี่หว่ามันมันมาขี่รถชนล้มแล้วมันก็ไป เลยผมผมก็เลยยิงน็อก คิดว่ายิงมอเตอร์ไซค์ร่วง
อืม
โอ้ยังโหดเลย
โอ้ย แม่นเกินนะ
เจ็บละเลยนะ
<laughs> ดักเด็กแว้นไงดักเด็กแว้นตั้งด่านดักเด็กแว้น
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เกมเตอร์กุนเซ่
ก็อีกที่หลุดมา
บมบม
ไอ้เหี้ยจะซื้อของลืมซื้อตะโกะ มีตังค์ไหมขอตังค์หน่อยดิ
ตรงนะ
ดู
เหลือนะ
ไม่มีเหรอ หาดีกว่า
ยาน้ำอยู่กับโอ้ผมยังไม่มียาน้ำเลยซื้อยาน้ำก่อน หมดไม่มีสักบาท
อืม
ไป
โอ้มีตังค์อยู่ ตังค์แป๊บ
ด้วย
ไปสมถุย
แป๊บแป๊บ เก็บจังวะ
เอ๊ะผมปิงขึ้นเปล่าวะเนี่ย
ที่มอสปริงนะ
ไปเลยไปเลยวิ่งเอาวะ กันไว้สักคนเผื่อพลาด
ลงน้ำ เออ
<laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแชมป์ขี่แล้วทิ้งอะไรเมื่อกี้
ลงน้ำแหละแต่ว่าออกมา
ไม่เมื่อกี้ไอ้ไอ้แลมโบที่ขี่ไปตีลังกาแล้วตีลังกาอีกอ่ะ
อืม มีคนมาแล้ว
เออ
เฮ้ยมีคนมีคน
ไม่ถนัดเลยบอกโอ้ เขาอันนั้นอ่ะเขาเฮียอะไรวะเนี่ย
แคปการ์ด
Marked a location.
นี่
ไอ้กอนฮัทเขากอนฮัท
อืม
เปิดโคแป๊บ
ยิงจากไหนเสาชุบเหรอไม่ใช่กอนฮัทไม่ใช่เขา แคป
Watch out!
ลองมีรถมาเนอะ
กอนฮัทเหรอ
เดินมาไหม
นั่นน่ะดีมากเออมันข่าวมันข่าวก็นั่นแล้วอะ
อ๋อไอ้ไหนไอ้ไหนวิ่งอยู่
โน้
เอาไอ้เหี้ยสมถุยเกิดใหม่ แสดงว่าต้องมีคนอยู่ที่ชุบนะ
จำจ
โอ้ไอ้สมถุยนี่น็อกตายเด้งก็นี่เกิดไหมล่ะ
ำไม่เห็นจริงนะ
เรายิ เรายิงมันไปที่แรกเหรอไอ้สมถุยเนี่ย
ไม่ไม่ผมเจอคิวฟีดไง
ไม่ไม่คิวปิด
อ๋อ กระเป๋า กระเป๋าวีเซ่กับชุดโจ๊กเกอร์น่ารักดีกว่าเกม
อืมข้อสามไปดิ เมื่อกี้ผมเป็นคนวิ่งไปปราสาทอะ
อืมนานๆมีคนยิงยิงบอท กาตวยกาตวย
มันบนเขาเก็บกัน
เฮ้ยมีคนโดด มีคนโดดบ้านล่างเนี่ย
Watch out!
ใช่ไหม
อ๋อ
มีคนโดดบ้านล่าง
ไม่รู้ไม่เห็นเจ๊เจ๊กันเหรอ
มันเห็นร่มเหรอเมื่อกี้
อืมโอ้ย
ใช่
ตรงไหนแท็บบ้านไหน
ไม่ในเมืองกว่านั้น
เห็นไหม
Marked a location.
ในเมือง
แท็บแท็บแท็บห้องน้ำแท็บวิ่งข้ามถนน
ใช่ไหม มองไม่เห็นผมอยู่ข้างล่าง
เรียกคนหรือบอทวะเนี่ย
สวยสวย
อ๋อบอท บอทบอทบอท
บัดบัด
รถอยู่ตรงร้านค้านะ เดี๋ยวเอารถก่อน
ไอ้บนเขาไอ้เหี้ยแล้วเขาเรียก
เขาปอนฮัท
ในกล้องนี้วิ่งอยู่นี่
Marked a location.
อ่าเขาบนนั้นมีมีมีมันมันมัน
ผมจริงนกไปตัวนึงนะ ไม่ได้คิวเดี๋ยว
ตัวไหนใครอ่ะ
อ๋อไม่นกน้องเบา
เฮ้ยหมู
ไหนแต่
ได้ยินเสียงเบ้งเบ้ง หัวเลยเมื่อกี้
Marked a location.
เสียงสะท้อนเลย
อยู่ตรงนี้ นี่
Marked a location.
นกไปนกไป หัวแตกเบอร์มันไม่นกตรงจำมันปาตะมก
ชาร์จเลย
มีคนมาสมกเตียนะ
มันมันเปื่อยมันจุบเลย
อือหือ
Marked a location.
โอ้โห
ผมถือเนตอยู่เมื่อกี้
มันทำไหม
เออน็อกน็อก
Marked a
นี่อยู่บนนี้นี่พี่
น็อกอีกรอบนึงน็อกอีกรอบนึง
location.
เจ๊มันอยู่ไหน
นี่ข้างหน้า
โอ้
ทันไหม
หน้าหน้า
สองตัวว่ะ
Marked a vehicle.
ต้องตัวนะต้องตัวเพื่อนจุบตัวไง
Help!
โอ้ยล้วงเอ็ดมา
ไม่เห็นไม่เห็น้
โอ
Don't give up.
นั่นนั่นสายนะ
Your teammates can still recall you.
เมื่อกี้สึกไปถือเนตจังหวะถือเนตพอดีไง
เดี๋ยวไปไป อ่าช่วยไปเกมเก็บไม่ได้
Help!
ไม่ไม่ไม่มัดตีไม่มัดตี
โอ้โหไม่ได้ไม่ทัน
เอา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 ก่อนเอาก่อนชุบก่อนชุบชุบก่อนชุบก่อน
ไม่ไปจุบก่อนจุบก่อน ไม่ไม่ท่านไอ้นั่นอ่ะมัน
ลงที่เดิมได้นะผมว่า
อืม
มันเลือตัวเดียวได้เลย
ได้ได้
เออลงตีเดิมนานนี่ผมอ่ะ
I'm recalling a teammate.
ไม่ไอตัวตัวที่แท็บยิงน็อกไปอ่ะมันขึ้นมันชุบมาแล้วแล้วผมปาระเบิดน็อกไปอีกรอบนึงแล้วอ่ะ
โอเค
Thanks.
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้คิวนะ น่าจะชุบได้อ่ะ
มันจุบได้มันจุบได้ผมยิงถึงไอ้ไอ้เพื่อนมันไปจุบเลยลงตีเดิมตามคนด่ะ
ลงที่เดิมเลยนะ
อยู่อยู่บนนี้อยู่บนนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
เมื่อกี้เราเมื่อกี้
วิ่ง
Marked a
เราเมื่อกี้เรา
เรียนอยู่บน
location.
อืม
Awesome.
เชียกับล่วงเอาอย่างเงี้ยเข้าหัวด้วย
มันขับไปไหนวะ
สีผมเลย
แป๊บ
เด้งลุมผมเลยนะ
กำลังไปลง
Help!
อย่าผมนกไว้ ว่าจริงจัด
นี่เรามาจุบ
บนดาดฟ้าเลย
อืม นกไว้ อย่า ไม่เชื่อ ช่องตัวนะ มันไปจุบมันไปจุบเพื่อนนะ
บ้านไหนอะ
อยู่บ้านนั้นนั้นดึงเพื่อน
ทุกท่อนเหรอวะ
มาจุบเสร็จแล้ว
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ เกมเกมหลังไอ้แชมป์แชมป์หลังห้องน้ำ
จ้องตัวไม่นกปือไว้ใจ
เอาน้ำขวาเหรอเอานั่นแหละ
ข้างในข้างใน นี่ใช่ใช่ใช่
Watch out!
มันถอยแล้ว
ก็เป็นนะ
ไม่เห็นหรอก ตรงไหนวะ
นั่นเจมนอนอยู่นั่นเจมจะไม่ยิงอ่ะ เออ โอ้ย ระเบิดอืมตายแล้ว
เอาไอ้เหี้ยตายวง ไม่หมดตี้นะ ไอ้เหี้ย
นะแต่มันจุบ
Awesome.
มันจุบได้
ยังคานออกอีก
นอนเลยนะเดี๋ยวนี้ มันไม่ต้องระเบิดไฟตอนนี้ ทำยาก็ไม่ทัน
เฮ้ย
นี่มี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 เนี่ยหลังเนี่ยหลังหลัง
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะ
บ้านเหลืองหลังบ้านเหลือง
Watch out! Help!
โอ้โหเหยัดแมมอีปอนอย่าแล้ว บาต้าจุบนะตีหนึ่งเลย
หน้าผมเลย
Help!
โอ้ยหลังกำแพงอ่ะ
Watch out!
เจอ
อืมเหยัดแมมตัว
ไปเลย
ไม่ทันไม่ทันไปเลยไปเลย
ไม่ทันไปเลย
ไม่ทันนะ
เช็คก็เข้าวงไม่ทันมั้ง
มีเลือดเลือดมันเต็มอยู่น่าจะทันอยู่ ไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
รู้ตั้งแต่เกิดเลย อืมอืม
เลือดหมดไว
ที่นี่ยังตัวเต็มที่เลย
จะปวด
ดังเป้ง